ตีโดนแล้วคุณจะยิ้มหน้าเอาแบบว่าอมยิ้มหน้าตีกันจนแคดดี้ต้องร้องตะโกนว่า
ช็อตนี้สวยค่ะ
โดนแล้วคุณจะยิ้มหน้าเอาแบบว่าอมยิ้มหน้าตีกันจนแคดดี้ต้องร้องตะโกนว่า
ช็อตนี้สวย
ตีโดนแล้วคุณจะยิ้มหน้าเอาแบบว่าอมยิ้มหน้าตีกันจนแคดดี้ต้องร้องตะโกนว่า
ช็อตนี้สวยค่ะ
โดนแล้วคุณจะยิ้มหน้าเอาแบบว่าอมยิ้มหน้าตีกันจนแคดดี้ต้องร้องตะโกนว่า
ช็อตนี้สวยค่ะ
ตีโดนอมยิ้ม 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 เดี๋ยวผมเตรียมมาแคดดี้ไปละ เดี๋ยวพอผมตีไปเสร็จปุ๊บลูกไม่รู้ไปทางไหนนะแต่แคดดี้จะตะโกนพร้อมกันว่า เฮ้ยอยู่สวย
ได้ร้อยหนึ่งแล้ว
สวยใครใครใครเล่น
อ้าว
เอาเบ็ดมาไหมจะตกปลาเหรอ
<laughs> ไม่ต้องตกก็ได้มันลอยขึ้นมาเต็มเลย
เขารู้สึกเลยว่ากูจะชิปลงไม่กริป แบบร้อยห้าสิบล้านเปอร์เซ็นต์
โอเค
ไปไปดูกัน
เรามาดูกันนะฮะ
แต่ที่แน่ๆคือประวัติที่นี่มีประมาณสักสองพันปี
อ่าโอเคขอบคุณครับ
นะครับ
ได้อะไรไหม
ตอนนี้นะครับ เราอยู่กันที่ชลบุรีนะเดี๋ยวเราจะนั่งเรือไปที่บางปูกัน
<laughs> เลยครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปเราจะไปกินอาหารทะเลที่บางปู
สวัสดีครับ อยู่ไหนครับ บอสบูมครับวันนี้
เฮ้ย เออเราอยู่ที่สนามกอล์ฟอมตะนะครับที่ชลบุรี
อมตะนะครับเออ วันนี้เรามางาน We Love Golf นะครับ
ครับมาดูก็จะมาลองมาลองตีแบบสนามแบบต่างจังหวัดกันสักหน่อย
อ่า
ไม่ได้ออกต่างจังหวัดกันมาสักพักละ
อันนี้ต้อง Member Only นะครับ อมตะ
เออใช่
เออ เราเลยมาลองสักหน่อยดูว่าเป็นยังไงกัน
อืมวันนี้เราถ่ายภาพบรรยากาศ
เอาแบบเอาเป็น
รอบๆงานมาให้ดู
feel เฉยๆแล้วกันเนาะ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวเผื่อแบบดูแบบพวกหลุมสวยๆ
ไม่ต้องเป็นหลุม ไม่ต้องแข่งกัน เออเออเออ
เออเพราะที่นี่สนามก็ค่อนข้างที่จะเปิดแดดก็เราก็รับแดดเต็มที่แต่อากาศที่มันเคยเย็นตอนนี้ก็เริ่มร้อน
เออ อากาศเย็นแต่ร้อน
เออ
<laughs> งงไหม
นะ อากาศเย็นแต่ร้อน
<laughs> อากาศเย็นแต่ร้อน
จริง แล้วเดี๋ยววันนี้โอ้โหเฮ้ยมันก็จะมีรางวัลนะ
เออ มีรางวัล
เออก็เดี๋ยวไปดูกันว่า จะมีใครเฉี่ยวรางวัลกันบ้างไหม
กูได้ญี่ปุ่นอีกหรือเปล่า
เฮ้ย ไปเวียดนามก็พอมั้ง
<laughs> เวียดนามพอ
เดี๋ยวเป็นเพื่อน
เออ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
นะเดี๋ยวไปชมกันครับ
ดูหลุมสวยๆนี่ก่อนนะครับ หลุมสามนะครับ พาสี่ ที่ทุกท่านเห็นนี่คือไม่ใช่บึงนะครับ เป็นทะเลทรายนะครับ ใหญ่สุดลูกหูลูกตา เออ ไปทางขวานะครับ อุ้ย ยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่
โว้โห ดีเจ ก็คือว่าหลุมนี้นะครับ hole in one ได้ สามหมื่นบาท เดี๋ยวผมเตรียมมาแคดดี้ไปละ เดี๋ยวพอผมตีไปเสร็จปุ๊บลูกไม่รู้ไปทางไหนนะแต่แคดดี้จะตะโกนพร้อมกันว่า
แคดดี้จริงบอกว่าเนี่ยตะโกนเงี้ย <laughs> นวดสามหมื่นนี่นวดจนแบบเปื่อย ดี เฮ้ย ลมไม่ช่วยเลยเว้ย
ข้ามไปก่อน
เฮ้ย สั้น
ดูดีเฮ้ยตรงทงเลยนะน่ะ
โอ้ยวันเข้าแล้วเว้ย
โอ้ยสวย สุด
หลุมนี้เอาไง
เอาไปร้อยหนึ่งกวน
ไป on green ใกล้สุด
ร้อยหนึ่งกวนเอาไหม
แล้วใครให้
ก็จ่ายคนละร้อยไง ก็ลงตรงกลางคนละร้อยใครใกล้สุดก็เอาไปร้อย
ใกล้สุดเลยนะ
เออ
นี่นะฮะ กรีนอยู่นู่นนะครับ นู่นนะครับ ใกล้ธงสุดนะฮะ near pin นะครับ คนละร้อย โอ้โหเฮ้ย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  จำ ไปแล้วหนึ่ง
เออ
ไม่ on ไม่ on แน่เลย
สวย สวยมาก ทะลุทะลุ สวย เฮ้ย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 เกินไปละปาล์ม เกินไปแล้ว เฮ้ยดีเฮ้ยอยู่สวย
ได้ร้อยหนึ่งแล้ว
สวยใครใครใครเล่น
มีในกล้องนะมีในกล้องนะโอ้โหอดได้ตังค์เลยไม่ on ไอ้บูมก็อยู่ fringe ปาล์มก็อยู่ fringe โธ่คนจะรวยแม่ง <laughs> เฮ้ย on นะเว้ยเฮ้ย on นะเว้ย เฮ้ย on นะเว้ย คนว่า on ไหมครับ นี่ครับ ไม่มีใครให้ผมเลยครับเขาบอกไม่ on นะครับแต่ผมว่า on นะครับ
on ครับ
เห็นไหมแคดดี้ว่าอะไรครับแคดดี้ว่า on อ้าวแคดดี้หาย <laughs> แคดดี้หายไปไหน
on ครับ
ตอนนี้นะครับเราเป็นผู้ประสบภัยนะฮะทางวงการกอล์ฟนะครับ คือ จะบอกว่าไงดี ข้าวเบ็ดมาไหมจะตกปลาหรอ
<laughs> ไม่ต้องตกก็ได้มันลอยขึ้นมาเต็มเลย เยอะด้วยเยอะด้วยเยอะ โอ้หักคอปลาด้วยไอ้เหี้ย โอ้โห
ไอ้สัตว์ตีแป๊ก <laughs> อย่าโทษกูนะ กูเยอะมาเฮียกูตีแป๊กไม่ได้นะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้ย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  นี่ straight ball straight ball
ตกซ้าย
บอถึงบอถึง เฮ้ยเยี่ยมสามออนได้
ดี
สวย เยี่ยม เยี่ยม โคตรดี
โหข้าม
เล็งผิดเหรอวะ ทะลุ
เฮ้ยสวยสวยนิก ใช่ว่ะใช่ เยี่ยมยอดครับ
เยี่ยม หลุมพาสามนี้นะครับมีโฮอินวันนะครับ แจกรถนะครับเวสป้า คาวาโลหนึ่งคัน ไหนนะหลุมนี้มี
ใช่
hole in one ทำไหมนะ
ได้
เตรียมกัน
ได้มอไซค์คือหลุมนี้คือแคดดี้ผมขอความร่วมมือนะฮะช่วยกันทำงานหน่อยนะฮะช่วยกันกรี๊ดให้ดังๆรีบตีก่อนที่คนข้างหลังจะมา
เดี๋ยวเขาบอกเขาปวดท้อง
ฮะ
เขาปวดท้อง
เอาไปขี้ก่อนปะ
<laughs>
ขี้ทั้งวี่ทั้งวันกูก็งงนะเออ
นายไม่เคยขี้เหรอ <laughs> ที่ถาม
นายใส่แพมเพิร์สมาค่ะ
<laughs> on ใกล้หนึ่งร้อยนะครับหลุมนี้จะได้จริงป่ะครับเดี๋ยวไปดูในคลิปเลยแหม อุ้ย
โว้ยตีใส่ด้วยฟอ
โฟ โฟ เฮ้ย เฮ้ยแหกขวาลงซ้ายแล้วครับ
หาย
โอ้โหกลางบ่อครับ
อุ้ยหลังลูกว่ะ
โอ้สงสัยเงินเป็นของกูอีกแล้ว
อ่ะเรียบร้อย
ตามมา
<laughs> นี่สายสั้นด้วย <laughs> มีความรู้สึกเลยว่ากูจะชิปลงไม่ก็เกรบ
อืม
แบบร้อยห้าสิบล้านเปอร์เซ็นต์
โอเค
ไปมาดูกัน
เรามาดูกันฮะ
ดูขวานิดนึงเนาะ
ถ้าทำไม่ได้ให้ผู้ชม พิมพ์คอมเมนต์ไหมฮะว่าทำโทษยังไงดี
ได้
เออ <laughs> นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เฮ้ย ได้ไงวะ
ของดี <laughs> คุยอย่างเยอะ
คือคนเราอะถ้าไม่คุยอะมันจะเกิดการแบบ
<laughs> เออ
trash talk ได้ไงวะ
เออ
ถูกป่ะ
เออเออ
แต่นี่พัดกลับมาได้นะ
อ่าโอเคโอเค
ร้อยห้าสิบล้านเปอร์เซ็นต์
เออ
ลันลันลันเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไกลกว่าไกลกว่า
ไกลกว่า
เฮ้ยไกลกว่าได้ไงวะปาล์มเมื่อกี้มึงว่าไง ไกลกว่า
ไกลกว่าไกลกว่า
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งเยี่ยมอย่างนี้
มันเด้งเงี้ยปั๊บ
อ่ะงั้นถือว่าไม่มีธง
มาเจอหลุมไฮไลท์นะครับผม
เออพัชรศักดิ์ใหม่พันเนตรจำได้ครับผมผมนามสกุลผมจำได้
เรามาดูกันนะครับหลุมไฮไลท์ พาสามเกาะลอยน้ำนะครับนี่เดี๋ยวให้ทุกคนดู
ยังไง member พ่อคุณเป็นของผม mem member พ่อคุณเป็นของผม
เป็นอย่างนี้นะฮะ
เอา fitting เอาทีสั้นมาด้วย
Hole in one มีรางวัลอีกแล้วนะครับ Soul Palace เค ที วี อ้าว เค ที วี สามหมื่นนะครับ อ้าว พาสามนี้เอาอะไรเหมือนเดิม
ใคร ใคร on คือจริงๆมันต้องมีอัดฉีดหน่อยว่ะถ้า on นะจริงๆอ่ะหลุมเนี่ยกูว่านะ ต้องมีสักแปดสิบแปดหลัก
เออกู
ก็ก็เพิ่งหลักหน่วยหลักสิบเอง เฮ้ยไม่ใช่
ขอลาไปก่อนนะครับทุกคน
ดีได้เลยอ่ะ
แปดสิบแปดหลัก
อันนี้ก็จะเป็นสาระนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชมกอล์ฟอยู่แล้วยังไม่รู้ ว่าการที่เขาทำเกาะเนี่ย
อ่า
คือเขาทำขึ้นมายังไงถ้าเปรียบเทียบอะครับมันก็จะเหมือนกับ
เขาเลียนแบบก่อเกต
ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าถ้าเปรียบเทียบอะก็เหมือนกับตอนที่สมัยที่
อ๋อจะเล่นเล่นข้างหนึ่ง
ยุคยุค ยุคพีระมิดอะ
อ๋อเล่นข้างหนึ่ง
เออใช่ที่มีคนยก ยกหินยกยกอิฐอันใหญ่ๆอะมาสร้างแต่อันนี้คือดินเนี่ยมันมีอยู่แล้ว
อ่ามาสร้างพีระมิด อ๋อ
บกมันมีอยู่แล้วแต่คือคนเขาก็ยกน้ำขึ้นมา
ยกหนังขึ้นมา
ยกน้ำมาไว้ข้างๆ
อ่า
ใช่คือ
สาระไม่มีเลย
คือไม่ไม่คือบกมันมีอยู่แล้วก็ยกน้ำมาไว้ข้างๆยกน้ำมาไว้ล้อมๆ
อ่าอ๋อเป็นไปได้เป็นไปได้
ล้อมๆล้อม ใช่แต่การยกน้ำเนี่ยบางทียกแล้วมันก็หก
ดูมันพูด
บางทียกแล้วมันก็หก
อ๋อ
เออยกแล้วหกใช่ป่ะแต่ก็ต้องใช้คนยกเยอะหน่อยซึ่งใช้เวลาทำเนี่ยประมาณเกือบเกือบสองพันปี
อ่า
อันนี้มีมานานแล้วนะ
นี่อันนี้กี่กี่พันปีละกี่พันปีละ
อันนี้ก็ต่อเอ่อช่วง เอ่อถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณช่วงรอหก
อ่ารอหก
รอหก
เอาหนึ่ง
รอนะรอน้ำหก
เอาหนึ่งเอาหนึ่งนาทีกูคืนมา สัตว์หนึ่งนาทีพอดีเลยเนี่ย เอาหนึ่งนาทีกูคืนมา
ยกน้ำ ยกน้ำมาแทนที่บกใครคิดว่าไอ้เหี้ย
ได้อะไรจากเอ่อที่มันพูดไหมฮะท่านผู้ชมฮะ ไปดูมันตีดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยสวยพี่สวยครับ
สวย
โดนไม่โดนนะดิ
สวยอุ้ยเฮ้ยน้ำเว้ย
เฮ้ยกำลังตีเดี๋ยวอะไรอ่ะ
ไม่ ไม่ก็คือผมกลัวพี่ตีโดนเขา
บ้าไม่นี่
อ้าวอ้าวได้แก้นเฉยเลยว่ะ
เฮ้ยปัญหามันเยอะว่ะ อ่า
เอ้ย
น้ำมีคนแล้วครับ
ไม่ต้องตะโกนนะโอเคไหมเวลาตีอ่ะ
ดี
เฮ้ยเฮ้ยพอแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ย
คนสุดท้ายของกวนนะฮะเขาจะได้ร้อยหนึ่งไปหรือเปล่า
เวลาคนตีอย่าพูดรู้เปล่า
ดี
เฮ้ยสวยว่ะ
ดีเข้าธงเลยเว้ย โหยวัน เอ้ยเอ้ยเอ้ย
พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
ไปดูก่อนอาจจะถอยมาก็ได้
เฮ้ยกูออนแน่แน่กูออนแน่แน่กูออนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
อาจจะถอยมาก็ได้
ก็คือว่าเนี่ยอย่างที่อย่างที่ทุกคนเห็นกันอยู่ คือน้ำเนี่ยคือถามว่ามันลึกไหมมันก็จะลึกประมาณหนึ่งก่อนที่ ไม่ก่อนที่เขาจะยกน้ำมาเนี่ยแน่นอนสมัยก่อนนะไม่เขาไม่มีเครื่องอุปกรณ์ที่เขาจะใช้จอบขุดหรืออะไรยังไงเขาต้องใช้มือใช้อะไรพวกนี้ครับแต่ที่แน่ๆคือประวัติที่นี่มีประมาณสักสองพันปี
อ่าโอเคขอบคุณครับ
ประมาณนั้นครับ
มันขึ้นเซลล์
แอบ แอบฟังคนขี้คุย
สมมติว่ายสวนไปอย่างเงี้ย แต่ถ้าว่ายแต่ถ้าว่ายถ้าว่ายแบบชะลอ
นะถึงคลับเฮา
เออใช่แต่ถ้าว่ายท่าผีเสื้อนะก็ประมาณสักนาทีครึ่ง
<laughs> ได้อะไรไหมได้อะไรไหม ได้อะไรไหม
โมงครึ่งพี่น่าจะถึงถ่ายถ่ายหน้าคนที่ไม่ได้เบอร์ดี้ใช่ไหมคะ
เป็นไงทอย ไม่ต่างกับพวกเราหรอกไป ไปครับขึ้นเรือครับพาสามนะครับไป
เฮ้ยโอ้โห นี่ตอนนี้เรากำลังจะ ตอนนี้นะครับ เราอยู่กันที่ชลบุรีนะเดี๋ยวเราจะนั่งเรือไปที่บางปูกัน
เลยครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปเราจะไปกินอาหารทะเลที่บางปู เรากำลังจะนั่งเรือข้ามไปที่เกาะนู้นนะครับซึ่งจะใช้เวลาประมาณชั่วโมง
บูมว่ายน้ำบูมว่ายน้ำ
ซึ่งจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง
บูมว่ายน้ำ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าเราไปถึงฝั่งนู้นแล้วเดี๋ยวเราจะบอกกันอีกทีนะครับ ไปกลับไปเยี่ย
ใจเย็นนะ
พี่ยัง
พี่ออกไปเลย
พี่ยังพี่ยังพี่ยังเนี่ย อย่านะเดินทะลุช่องนะ
เมื่อกี้พี่น่าจะขัด ขัดขามาถึง
นี่ครับเนี่ยอีกชั่วโมงครึ่งนะครับก่อนที่เราจะไปถึงเกาะนะฮะเพราะว่าตอนนี้เรากำลังวนรอบเอ่อพาราณสีอยู่
ขับไปก่อนร้านแล้วไงวะ
นะครับแล้วเราก็จะไปนี่ก่อนนะฮะคือเราจะมีอะไรเงี้ยครับอันนี้อันนี้เคยเป็นทุ่งมาก่อนนี่เคยเป็นทุ่งมาก่อนสมัยก่อนคือปลูกไร่ข้าวโพดนะครับตรงนู้นก็จะเป็นไร่ข้าวแต่เนี้ยโอเคมีเอ่อบุคคลท่านหนึ่งเนี่ยที่เขาสร้างตึก
ไรข้าวมันเกี่ยวอะไรวะ
สร้างตึกขึ้นมานะครับตอนนี้ก็อีกชั่วโมงครึ่งถึงแล้ว
ไม่ไม่ฟังแม่งเลย <laughs> ไม่ฟังแม่งแล้ว
นี่ถึงแล้วว่ะ อันนี้คือเรากอมานะครับนี่เรา fast forward มา
เขาก็ ชั่วโมงครึ่งของมึงอะ
fast forward มาถึงละ นี่คือไปพัตเบอร์ดี้ก่อน
กลุ่มแล้วมีเลขาหรือเปล่าคะ
เฮ้ยปาล์มหนึ่งร้อยบาท
เฮ้ยของกู on อยู่
ปาล์มมึงเฟ้นนี่ปาล์มหนึ่งร้อยบาทโก
กูใกล้กว่า โอ้โห ของปาล์มก็ on นะครับเรามาดูกันนะครับ นี่นะฮะของปาล์ม หลุมที่แล้วกู on จริง ไปครับโอ้โหไปครับไปครับ ไปครับไปครับ โอ้โห
โบกี้
<laughs>
ระหว่างทางกลับแคดดี้คนไหนไม่เห็นด้วยกับผมผมผลักลงหมด ผมมีกล้องเป็นพยาน ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ธรรมดาเอ้ยไม่ธรรมดา
โอเคครับแล้วเราก็เดี๋ยวเราต้องนั่งเรือกลับอีกชั่วโมงครึ่ง นะฮะวันนี้คลิปเรา
เฉียชอบจังเลย
วันนี้คลิปเราก็จะใช้เวลาทั้งหมดประมาณ
ไปก่อร้านเหรอ
<laughs> นี่นี่นี่อันนี้ตอนนั้นสวยมาก
สองที
นั้นของของบุคคล
สามครั้ง
หนึ่งสองสามของบุคคลท่านหนึ่งที่มีชื่อเสียงอยู่พอสมควร
บอสบูม
ไอ้เฮียถ้ากูมีบ้านหลังนี้นะ รับรอง
ขึ้นเรือ เขารอมึงคนเดียวนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไฮไลท์อีกหนึ่งหลุมมีน้ำตกนะฮะ
เออ นกนกนะคือจริงๆคือถ้า พกไรเฟิลมาก็คือแบบสามารถกินนกย่างได้
<laughs> มึงทำบาปอีกแล้ว
เจ๋งไม่เกี่ยวทำบาปปาล์มธรรมชาติมันถูกสรรสร้างมาเพื่อที่มันต้องมีอะไรทดแทน
เดี๋ยวมึงเจออาจารย์เบียร์เดี๋ยวกัน <laughs> พี่ท็อปอยู่นู่นเหรอ โอเค โอ้โห
เฮ้ย โดนกู
ทะลุทะลุ ดูบูมพัดพานะครับ ชู
เออโจ้
โอ้โห
มาร์ค
เนี่ย
พัดเด็กขอบคุณครับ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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณค่ะ ตีโดนอมเย็บ